จ้ะ
เพราะจิตใจของคุณเนี่ย
จ้ะ
บริสุทธิ์อยู่แล้ว
จ้ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้คุ้มครองคุณด้วย
ค่ะ
นะ
ค่ะลุง
อย่าไปคุ้มครองคนเกเร คนดีเนี่ยขอให้อยู่อย่างมีความสุขความเจริญ ปกครองดูแลให้ด้วย
ค่ะ
นะ อย่าทิ้งคนคนนี้ไป นะ
ค่ะ ลุงให้พรลูกหลานหน่อย
ขอให้ลูกหลานคนนี้จงมีความสุขสวัสดีในชีวิตของตัวเอง
อืม ค่ะ
นะ ตามวิบากกรรมที่ทำไว้ทำดีขอให้ได้ดี
ค่ะ
ทำชั่วก็รับกรรมชั่วอย่าไปโวยวายให้สังคมเดือดร้อน
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
รับกรรมต่อไป
สาธุค่ะลุง ขอให้ลุงสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับครับ
<chuckles> สู้ต่อไปนะลุง
ฮะ
<chuckles> ขอบพระคุณลุงมากที่ให้ ให้พรลูกหลานนะคะ
ฮะจะแก่ยังไงจะตายยังไงต้อง
<chuckles>
คิดไว้ให้ตลอดเวลา
ค่ะ เราไม่แน่ไม่นอนเนาะ ชีวิตคนเราไม่แน่ไม่นอน
ครับ ฮะ
ค่ะ ความตายเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุด อยู่แล้วทำความดีนะลุง
ผมไม่ได้เอามโนสาเล่มาเล่าให้คุณฟังนะประวัติศาสตร์เนี่ยผมเรียนหนังสือมาผมจำไว้ได้หมด
ค่ะ
ว่าเป็นยังไงกัน ไม่ได้ให้ร้ายใครแต่ความจริงคือความจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องรู้ว่าผมพูดอะไรจริงไหมวันนี้
ค่ะ สาธุค่ะลุง